สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาสร้างวิดีโอโฆษณานะครับด้วย Vidu AI ซึ่งเป็น AI จากจีนนะครับซึ่งมีสนนราคาไม่แพงนะครับก็เลยเอามาแนะนำกัน เพราะว่าเป็น EP ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้เราได้สร้างโฆษณาด้วยรูปภาพนะครับอันนั้นใช้ตัวของ Piclumen AI นะครับสำหรับวันนี้ครับจะมีเรื่องราวมีขั้นตอนมีรายละเอียดอย่างไรครับ เราไปติดตามกันในเบื้องต้นครับ คุณเข้าไปในเว็บไซต์ของ Vidu AI แบบนี้นะครับ vidu.com แบบนี้เลยครับ แล้วคุณก็จะมาที่หน้าเว็บเพจแบบนี้ครับ คุณเอาเมาส์คลิกไปที่ try Vidu ได้เลยนะครับ เขาก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเข้าสู่ระบบอย่างไร เราใช้ฟรีครับ เรา continue with Google ได้เลย เราจะเข้าสู่ระบบด้วย Gmail account นั่นเอง ตรงนี้ผมขอแนะนำว่าให้คุณผู้ชมนะครับล็อกอินเข้า Gmail เอาไว้ก่อน แล้วค่อยมาเข้าสู่ระบบแบบนี้จะรวดเร็วแล้วก็จะเข้าใช้งานได้อย่างผมเลยนะครับ ในเบื้องต้นคุณจะได้เครดิตจำนวนประมาณ 80 เครดิตนะครับ วันนี้ผมนั่งgenerate ไปพอสมควรเหลือเพียง 44 เครดิตนะครับ ในกรณีที่คุณต้องการนำไปใช้งานในเชิงพาณิชย์นะครับ แล้วก็ไม่ให้มีลายน้ำอะไรทำนองนี้คุณสามารถที่จะsubscribe เพื่อใช้งานชำระเงินเป็นรายเดือนได้นะครับ ซึ่งเมื่อคลิกไปที่คำว่าฟรีเนี่ย คุณจะมองเห็นในส่วนของฟรี Standard Premium แล้วก็ Unlimited นะครับ ในกรณีที่คุณต้องการชำระเป็นรายเดือน จะต้องจ่ายเยอะสักนิดนึงก็คืออยู่ที่ประมาณ 10 เหรียญต่อเดือนนะครับ ก็จะเห็นว่าได้อยู่ 800 เครดิตนะครับ generate วิดีโอได้ประมาณ 200 วิดีโอ แล้วก็สามารถใช้งานเชิงพาณิชย์ได้ commercial use allow แบบนี้นะครับอ่ะ อันนี้เป็นหัวใจหลักๆ ที่เราควรต้องทำความรู้จักกัน ทีนี้เรามาดูกันครับว่าในกรณีที่เราต้องการโฆษณาด้วย Vidu AI ต้องการสร้างคลิปวิดีโอโฆษณาเราจะต้องทำยังไง ผมแนะนำคุณผู้ชมแบบนี้ครับ คุณผู้ชมควรเปิด DeepSeek นะครับ ซึ่งเป็น AI จากจีนเช่นเดียวกันนะครับ เราก็ใช้งานกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ คลิกไปที่ Start Now นะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบด้วย Gmail นั่นแหละ แล้วเราก็จะเริ่มใช้ DeepSeek กันได้เลย ในเบื้องต้นคุณผู้ชมก็เตรียมการแบบนี้เลยครับ คุณควรจะเตรียม prompt มาไว้แบบนี้ครับ เขียน prompt เพื่อ generate วิดีโอด้วย AI เป็นภาษาอังกฤษจากข้อความนะครับ คุณอยากได้อะไรบ้าง นางแบบกำลังถือหลอดครีมกันแดดฉากหลังเป็นท้องฟ้าสีคราม ผมทำไว้2 prompt นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะว่าแต่ละ prompt จะใช้งานอย่างไร ต่อมาครับบอกว่าเขียน prompt เพื่อ generate วิดีโอด้วย AI เป็นภาษาอังกฤษจากข้อความนางแบบกำลังทาครีมกันแดดบนใบหน้า อ่ะ ผมเตรียม prompt เอาไว้แบบนี้จำนวน2 prompt แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะใช้งาน Vidu AI นะครับอย่างไรอ่ะเรามาดูกันในเบื้องต้นครับ เราสามารถเลือกได้ใน 3 ลักษณะ reference to video แบบนี้ครับ คลิกเมาส์ไปได้เลย จากนั้นคุณสามารถเตรียมรูปภาพเอาไว้ได้จำนวน 3 รูปภาพนะครับ เพื่อทำการ generate วิดีโอของคุณ ผมได้เตรียมเอาไว้แล้ว ข้อแนะนำนะครับ รูปภาพควรมีความเกี่ยวข้องกับ prompt ที่คุณจะเขียน คุณทำการอัปโหลดนะครับ คลิกที่ Upload Image นะ จากนั้นคุณก็ไปตามหาโฟลเดอร์รูปภาพที่คุณได้ตระเตรียมเอาไว้นะครับ อ่ะ แล้วคุณก็คลิกเลือกรูปภาพที่ 1 พอรูปภาพที่ 1 อัปโหลดเสร็จนะครับ คุณเลือกรูปภาพที่ 2 ได้เลย รูปภาพแรกผมเลือกเป็นนางแบบนะ รูปภาพที่ 2 ผมเลือกเป็นหลอดครีมกันแดด แล้วก็รูปภาพที่ 3 ครับ ผมเลือกเป็นท้องฟ้าสีครามสดใสแบบนี้ ตรงนี้คือ reference to video คือเราจะเอารูปภาพทั้ง 3 ใบนี้มารวมกัน แล้วก็จะ generate เป็นวิดีโอออกมาแต่มีข้อแม้ครับ คุณจะต้องใส่prompt เข้าไปด้วย ซึ่งเป็นตัวอักษรกำกับนะครับว่าคุณต้องการอะไร อ่ะ ผมเตรียม prompt เอาไว้เรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่า prompt ที่ผมเตรียมนะมีนางแบบหลอดครีม แล้วก็ฉากหลังที่เป็นท้องฟ้าสีคราม ผมก็ไปที่ DeepSeek เลยครับ แล้วผมก็วางข้อความภาษาไทยลงไปเพื่อให้อะไร เพื่อให้ DeepSeek เขาเขียน prompt เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อไปกำกับให้ Vidu AI นะครับ สามารถ generate วิดีโอได้ตรงกับความต้องการของเรา ตอนนี้เรารอให้ทาง DeepSeek เขียน prompt ให้กับเราให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ คัดลอกข้อความไปครับอยู่ใน double quote หรือว่าเครื่องหมายฟันหนูแบบนี้จะเอาไปทั้งหมดเลยก็ได้ไม่ได้มีปัญหานะครับ จากนั้นกลับมาที่ Vidu AI นะครับ แล้วก็คุณก็วางลงไปได้เลย ที่ผมออกเสียงว่า Vidu AI แบบเนี้ยFC ผมแนะนำเข้ามานะครับว่าภาษาจีนเนี่ยนะครับตัว D ก็เป็นต่อเต่าอะไรทำนองนี้ครับ ถ้าผิดถูกอย่างไรก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับ แนะนำกันได้นะครับอ่ะโอเค ตอนนี้เราเลือกรูปภาพ 3 ใบ เราใส่ prompt เป็นภาษาอังกฤษครับ คลิก create ได้เลย ใช้จำนวนเครดิตอยู่ 4 เครดิตนะครับ ในการที่จะเราจะ generate วิดีโอในลักษณะแบบนี้ก็คือ reference to video นั่นเอง เราใช้เวลาในการรอสักครู่เดียวนะครับ ตัว Vidu AI ไม่เหมือน AI ที่ใช้ generate วิดีโอตัวอื่นๆครับ คือเขาไม่ใช้เวลานานจนเกินไปจนเรารอไม่ไหวนะครับ แต่วันนี้เหมือนกับว่าจะมีการ generate กันเยอะนะครับ หรือว่า prompt ผมอาจจะยาวนะครับ จะให้ความรู้สึกว่าเขา generate โดยใช้เวลาค่อนข้างนานสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ เพื่อกลับมาดูกันนะครับว่าเขาจะ generate วิดีโอออกมาเป็นลักษณะอย่างไร เอาละครับ ตอนนี้เขา generate วิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ จากต้นแบบที่เป็นนางแบบแบบนี้นะครับ แล้วก็หลอดครีมแล้วก็ท้องฟ้าสีคราม ลองไปกดเล่นวิดีโอดูกันครับว่าวิดีโอนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะเห็นว่านางแบบก็จะถือหลอดครีมกันแดดนะครับ แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะตรงกับ prompt ผมย้ำนะครับว่าถ้าหากว่าคุณต้องการวิดีโอที่มีความละเอียดสูงเป็น Full HD อะไรแบบนี้ คุณจำเป็นนะครับที่จะต้องเลือกแพลนชำระเงินเดือนละประมาณ 10 เหรียญก็เพียงพอครับราคา 300 กว่าบาทเท่านั้นเอง ซึ่งคุณจะ generate วิดีโอคุ้มแน่นอน ยิ่งคุณนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์เนี่ย อย่างเช่นคุณขายสินค้าแล้วคุณต้องการคลิปวิดีโอที่เป็นนางแบบถือสินค้าของคุณอะไรทำนองเนี้ย Vidu AI ผมว่าเป็นทางเลือกที่เหมาะสมนะครับ ตรงนี้เป็นแผนฟรีนะครับ ภาพก็จะไม่ค่อยชัด ข้อสำคัญคือเวลาที่คุณดาวน์โหลดวิดีโอไปใช้งานเนี่ยนะครับ มันก็จะมีลายน้ำติดไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าเกิดคุณจะใช้งานเชิงพาณิชย์นะครับ คุณก็ ชำระเงิน สมัครใช้บริการรายเดือนก็ผมว่าเพียงพอนะ อ่ะทีนี้เรามาดู การ generate วิธีอื่นกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมปิดหน้าจอนี้ไปก่อนนะ แล้วก็กดไปที่ image to video ครับ ก็จะเป็นในลักษณะของการ generate วิดีโออีกหนึ่งประเภทนะครับ ตรงนี้คลิกไปที่ image นะครับ เพื่ออัปโหลดรูปภาพที่คุณต้องการจะนำมาทำเป็นนางแบบนะครับ คุณจะเห็นว่าในรูปภาพนี้เขามีเรื่องราวนางแบบกำลังเอามือเนี่ยแตะไปที่ใบหน้าบ่งบอกถึงกำลังทาครีม เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราเอา prompt ไปกำกับให้เขากันหน่อยดีกว่าว่า เอาล่ะครับ ภาพแบบนี้นางแบบกำลังเอามือแตะที่ใบหน้าแบบนี้เราต้องการให้เขาเนี่ยทำ prompt ออกมาในลักษณะของบอกว่านางแบบกำลังทาครีมกันแดดบนใบหน้าแบบนี้ครับ เรากลับไปที่ DeepSeek นะครับ บอกว่า DeepSeek generate prompt เป็นภาษาอังกฤษเอาไป generate วิดีโอให้หน่อยนะ ด้วย prompt ข้อความภาษาไทยที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ตอนนี้เราก็รอสักครู่เดียวทาง DeepSeek เขียน prompt ให้กับเราเรียบร้อยแล้วครับ เราทำการคัดลอก prompt นี้นะครับ แล้วเรากลับไปที่หน้าจอของ Vidu AI แบบนี้ครับ เอา prompt ไปวางทางด้านล่างครับ แล้วก็คลิกเมาส์ที่ Create นะครับ ใช้เครดิตจำนวน 4 เครดิต เช่นเดียวกัน จะเห็นว่าพอไม่ได้มีรูปภาพ reference จำนวน 3 ใบเนาะเขาก็ ทำการ generate วิดีโอให้เราอย่างรวดเร็วเลย มาลองดูกันว่านางแบบผมจะทาครีมหรือเปล่า ก็โอเคนะ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าเราใช้แผนฟรี เราจะ generate วิดีโอที่ความยาวได้เพียง 4 วินาทีเท่านั้น แต่ว่าถ้าคุณสังเกตดูดีๆนะ ถ้าหากว่าคุณเขียน prompt ได้ดีเนี่ยนางแบบหรือว่าวิดีโอที่คุณต้องการที่จะให้เขาทำอะไรแบบนี้เขาก็ทำออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็ค่อนข้างตรง เอาละเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ยังไงยังไงคุณก็มองเห็นอยู่แล้ว ถึงความสามารถของ Vidu AI แบบนี้นะครับ เรามาดูคำสั่งสุดท้ายนั่นก็คือ text to video ครับนะครับ การใช้ text to video นั่นหมายความว่า เราจะ generate เพียวๆ ด้วยข้อความครับ เรากลับมาที่ DeepSeek ครับ ผมใช้ข้อความเดิม เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลาในการ generate ข้อความเป็นภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะครับ คัดลอก prompt ไปเลย อันนี้คือนางแบบกำลังถือหลอดครีมกันแดดฉากหลัง เป็นท้องฟ้าสีคราม อ่ะ เราเลือกไปที่ Text to Video ครับ คุณวาง prompt ของคุณไปตรงนี้เลย เอ๊ะทำไมผมไม่ได้พูดอะไรที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ทางด้านล่าง ที่เกี่ยวข้องกับการ setting เลย เนื่องจากว่า เวลาที่เราเลือก setting ทางด้านล่างเนี่ย ด้วยความที่เป็น plan ฟรีเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะมักจะเลือกในส่วนของaspect ratio เท่านั้นก็คือจะเป็นวิดีโอแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ ก็เท่านั้นเอง ส่วนอื่นๆนะครับ เราก็ปรับแต่งไม่ได้อยู่แล้ว เพราะยังไงยังไงถ้าหากว่าไม่ได้ชำระเงินเนี่ย เราก็ปรับแต่งได้ค่อนข้างน้อย แผนฟรีก็ประมาณนี้ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ create เลย จะเห็นว่าเวลาที่ใช้ text to video เนี่ยนะครับ เราต้องเสียเครดิตเพิ่มมากขึ้นนะครับ ใช้อยู่จำนวน 12 เครดิตนะครับ คุณสังเกตนะ เครดิตลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ในกรณีที่เรายิ่ง generate มากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะหมดเครดิตมากขึ้นเท่านั้น อันนี้ต้องบอกกันก่อนใช้ในแพลนฟรีเราก็จะมีข้อจำกัดแบบนี้ครับ อ่ะเขา generate มาให้เรียบร้อย ลองไปกดวิดีโอเล่นดูครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ การที่เราใช้ตัว image to video เนี่ย หรือว่า reference to video นางแบบที่คุณอยากได้ นางแบบที่คุณเลือกมาเองอะไรแบบนี้คุณก็จะได้ตรงกับความต้องการมากกว่าการที่คุณจะใช้ text to video นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของการสร้างวิดีโอด้วย Vidu AI หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย แล้วก็ถ้ามีคำถามก็เหมือนเช่นเคยเลย พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ